ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดนอพี่น้อง ครับหักแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวบ่าวโชคจะมาตัดที่หลังครับ ครับฟังดีครับ ครับงามๆครับ สวยๆครับ เห็ดไม้ถุงครับผม ตัดตำๆพี่น้องเดี๋ยวมันเป็นแขนงแบบนี้ครับ นี่ครับต้องกำจัดออกครับหรือว่าหักไปกินครับ เต่าแขนงไว้นี่คือมันเฮ็ดให้นอดใหญ่ๆมันออกซ่าครับ ตัดตำๆ ครับมากกว่านี้บ่เคยผิดหวังเลยพี่น้อง มีให้เก็บตลอดครับกว่านี้ครับ ครับตัดตำๆพี่น้องมันจะบ่เป็นแขนงครับ ครับผมงามๆครับ ครับตรงนี้ก็ตัดออกเลยครับแข็งพี่น้อง อ่านี่ครับ สวยๆครับผม